ไม่รู้อ่ะ ร้อนละตอนนี้ร้อนละ <laughs> ร้อนละ ตื้อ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 สู้ top 10 ยังยากเลยจริงคุณจริง มันต้องแบบมันต้อง2-3 นาทีเลยนะ เห็นมีทำ speedrun เกมมาริโอด้วยนะ พอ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  จะไม่มีการ speedrun อีก <laughs> จะไม่มีการ speedrun อีกน้ำตาไหลแล้ว พอเลยพอ เฮ้อ อ่า เตอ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  เตอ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 นะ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  ลงไป ไม่นะ นั่นนั่นนั่นคิดว่าได้อยู่ได้อยู่แหละ ได้แหละ คิดว่านะ คิดว่านะ ได้อยู่แหละ ฉันคาดหวังว่าฉันนั้นจะทำได้ ได้แต่คิดและฝัน ฮึ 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 มันว่า มันว่า มันควรจะล้มเลิก <laughs> ล้มเลิกก่อน มันว่าควรจะล้มเลิกเป้าหมายตัวเองไว้แค่นี้ <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติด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  ไปไปไปตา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  ตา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  ตาตาตา ตาตา เฮ้ย ไม่ไหวแล้วนะทำไมตรงนี้ มันไม่ได้นะพี่คะ โอ้ยแล้วทำไมมันต้องคอยกด reset ด้วยอะ ได้แล้ว ไปเล่นเกมชิวๆสบายเถอะบันก็คิดอย่างนั้นแหละค่ะคุณโทเมโต้ เดี๋ยวปิดแล้วไปเปิดไมค์คะเลยได้ไหมอะเหลี่ยมๆเหมือนกันนะ เตอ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  น่า2-30เท่าเวลาเดิมเลยเนาะ เรียนอยู่ที่ด่านสุดท้ายอ่ะ everything อ่ะ come down to this แล้วอ่ะ เรา นั้น ทำได้ ไหมนะ <laughs> เราจะทำได้ไหมนะ รักบี้แลนด์บอร์ดก็ชิลนะ มันเป็นเกมมันนี่มันสุ่มไม่ใช่หรอ แต่ว่าแบบสุ่มดวง ตึ๊บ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตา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  มันไปไม่ถึงอ่ะ ฮ่า เอางี้แล้วกัน safe มาก เล่น safe สุดๆ อะโชว์ อ่าอ่าอ่า ตาตาตา ตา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  ตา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  ตาตาตา ตาตา ว้าว้าเข้ารูเข้ารูไปซะ เย้ย เฮ้ย อ้าทำไมตรงนี้ไม่ขึ้นไม่ได้สักทีนะ ไปนะทำไมนะ ไปแล้วลูกเวลาเดินช้ากว่านี้ please อย่า อย่านะเวลา เจ้าเวลาขอร้องเห็นใจกันหน่อยเถอะนะ <laughs> อ้าววัดจือ
อืม ว่า อะไร
43
พอแล้วดิ
ไม่เอาแล้ว